สวัสดีจ้าพี่น้อง
อ่าสวัสดีจ้า
คลิปนี้ พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งเกษตรผสมผสานช่วงหน้าแล้งจ้ะ
อืม
หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวออก ปีนี้แม่ทิมเพิ่นปลูกหยังแหน่เนาะพามาอัปเดตสวนเพิ่นนำพิกัดก็อยู่บ้านเก้าขามจ้ะตำบลเก้าขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะพี่น้อง เป็นสวนของแม่ทิมปลูกหลายอย่างแห้งเป็นตะเบิงพี่น้อง ป้าสวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีจ้า
ปลูกหยังแหน่ป้าปีนี้
ปลูกกินปลูกอันนี้อันอยู่น้ำไห้น้ำหน้าเฮาก็ปลูกบักอื้อแน่บักแตงแน่บักทั่วแน่อย่างละเล็กละน้อย
โอ้
ผักบวบแน่
บักบวบกระปลูกแบบนี้สิเฮ็ดข้างใส่บ่ป้านี่หรือ
บ่บ่
ให้มันไปนำกันหน้าเลยบ่
หันไปน้ำงานหน้าเพราะว่าใส่ยอดมัน
โอ้ โอ้เพิ่นขายยอดมัน เป็นพันธุ์ใดจ้ะ ซื้อมาบ่หรือเก็บ
เพราะว่าอันพันธุ์มันก็อยู่กับหนีมาโดนเลยนะตะกี้ก็ซื้ออยู่
บ่
เอาพันธุ์มันไว้เลย
โอ้มันเป็นบักบวบยาวบ่ป้าหรือบักบวบพื้นบ้านเฮา
บวบ บักบวบพื้นบ้านเฮาบวบสันเฮาธรรมดา
บ่ เดี๋ยวได้ขายหน่วยมันนำบ่ยามนั้นคือขายแต่ยอด
ขายแต่ยอดยามนี่แบบว่าอันมันเป็นงานหน้าเพราะว่าฝนตกมาก็ได้เอาออก
อืม โอ้
ได้หื้อออกเลย
สิเฮ็ดเป็นคือเบ้าเนาะหลุมเนาะป้าเนาะเวลารดน้ำมันจั่งบ่เปลืองพี่น้องนี่
อืมเฮ็ดนะลูกอืม รดน้ำมันจังค่อยบ่เปลือง
เปิดน้ำใส่นี่เลยเนาะ
แม่นก็ใส่
ใส่น้ำหยังรดป้าน้ำสาหรือน้ำบาดาล
น้ำบาดาลได้เจาะบาดาล
อืม ได้เก็บขายจักเทื่อแล้วบ่จ้านี่ยอดบักบวบนี่
ย่างอยู่กำลังกำลังสิงาม
อุ้ยพี่น้อง
กำลังสิออกยอด
อ่อนๆนี่นึ่งใส่ปลาเนาะป้าเนาะ
แม่นลวกก็แซ่บ
แซ่บ อืม
มันยังใหม่อยู่
มันมีแมงมีหยังกวนบ่ป้าสำหรับบักบวบนี่
ก็บ่สุมีได้บักบวบนี่
เนาะ นะนี่เด้ถอดยอดถอดหน่วยออกแล้วได้นี่เริ่มแล้วนี่
เออถอดยอดออกไปไปเลยล่ะ
พี่น้องนี่
พุ่นละเนี่ยฮอดเดือนหาฮื้อ
อืม
เดือนหกแบบว่าอันฝนตกมาก็ได้เอาออกเลย
โอ้
แม่นเบิดบ่เบิดก็ได้ม้างออกเลยไถปลูกเขาบาดนี่หว่านข้าวติ
จ้า ไข่กลัวป้าพื้นที่ให้ว่างๆเนาะ
แม่นแม่น
ปีกายเพิ่นเฮ็ดเห็ดเนาะป้าเนาะบริเวณนี้
เออปีกายเป็นเฮ็ดเฮ็ดแถวนี่ก็เลยมาปลูกผัก
สิเฮ็ด เห็ด อืม
กิน
สิเฮ็ดเห็ดซ้ำหม้องเก่าก็บ่ได้ได้ยินเพิ่นว่ามันมันสิบ่ออกนะพี่น้อง
อืม
มันออกอยู่แต่ว่ามันเป็นราเนาะป้าเนาะ
มันเกิดเชื้อราหลาย
อืม ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นปลูกผักปีนี้
นะเห็นบอกว่าท่านนี่เอาฝุ่นใส่ให้อยู่ว่าสิใส่ฝุ่น
อืม ข้าวโพดก็มี
มี
ทางนี้สิเป็น
มี มีเบิดซุอย่าง
เออ
สวนประสานผสมอันนั้นอันนี้
<laughs> สวนผสานผสม <laughs> สวนผสมผสาน
ได้เบิดซุอย่างอ่ะนะ
โอ้ต้องเฮ็ดเป็นหลุมลงให้จั่งซี้ตัวนี้
อืมตัวนี้กระลำห่อได้นี่
อืมฝุ่นจั่งบ่หนีเนาะป้าเนาะ
แม่นฝุ่นก็บ่ไหล
โอ้ ฝุ่นจั่งบ่ไหลหนีนี่พี่น้อง ปลูกระยะห่างว่าแม่นแปดสิบเซนอยู่บ่จักนี่เนาะเพราะว่ามันเงาใหญ่ออก
เออ เออ มันใบมันทางออก
เออ
กะหล่ำอีสานเฮา
ปีกายนี่พามามัน
มันบ่มีสารพิษ
เออ เพิ่นบ่ได้ปลูกในงานนาปีกายเนาะป้าเนาะสิปลูกตั้งแต่เทิงคูสาพี่น้อง
ปลูกแต่โคสา
ปีนี้มีน้ำหดหลายก็เลยขยายออกเรื่อยๆ อันนี้หลุมหยังป้านี่
ตัวนี้ลุงอันผักกะหล่ำดอกตัวนี้สิปลูก บักแตง
โอ้บักแตง
แตงจริง
โอ้จะแม่นดูเฮ็ดดูขุดเนาะ
หากบ่ทันได้เฮ็ด
อืม เออ
<laughs>
เบิ่งพี่น้อง
ยอดลูกบวบตัวพี่
อืม ปลูกหอมปลูกผักไว้กิน
อืมปลูกอย่างละเล็กละหน่อยปลูกพอได้กิน
อืม สะออนแต่ยอดบักบวบนี่นะขายจังไดล่ะป้าเป็นกำบ่จ้ะ
เออขายเป็นกำ
กำละสิบบาทเนาะ
กำละสิบบาท
พี่
มันไปถ่ายเอาตัวกำลังปลูกมันจะงาม
เออ อันนี้บักพริกปลูกทั้งคันแท้เนาะป้า
มันจังสิคือ <laughs> แม่น
เดี๋ยวยามมันเป็นหมากเป็นหน่วยยังสิพามาเบิ่งพี่น้องเนาะ กำลัง
กำลังสิงาม
สีงามเบิ่งแหน่เราเฮ็ดใส่คันแท้พี่น้องเอ้ย สุดคันแท้เลยเนาะป้าเนาะ
แม่น
ปลูกบักพริกนี่เด้อพี่น้อง คันแท้ก็เป็นแปลนดีแห้งแหม <laughs> จะแม่นขยัน <laughs> โอ้ทางนี้สิปลูกอันอันใดนี่ป้านี่
กะหล่ำดอก
กะหล่ำดอกพี่น้อง เฮ็ดเป็นอันนี้ไว้ค้างน้ำไว้เลยตัวนี้
ขังน้ำไว้เลยมันสูง
น้ำพอใส่อยู่แม่นบ่จ้ะ
พ่อ
อันป้าเจาะเลิกจักเม็ดน้ำ
จังเมตรยี่สิบเมตรอยู่บ่
ยี่สิบเมตร
แม่น
ท่อจักนิ้ว
สี่
สี่ท่อสี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาหลายปานใดป่ะ
สี่พันห้า
สี่พันหาเนาะ กับน้ำก็สิขวบปีอยู่แล้วพุ่นพ่อใหญ่เราเฮ็ดหยังน่ะ
ขวบ เฮ็ดหยังก็ได้เบิด
เราสิสูบน้ำบ่
ใส่
พุ่น เราสิเปิดน้ำบ่จักน่ะ
ว่าท่านได้เปิดแล้วเขาโหดให้แล้ว
บ่
น้ำมันดีน้ำมันแห้งไหน
มองนี้มันน้ำมันออกดี
อืม
อืม
มันมีอัน ฟองน้ำคือคือสารพวกเขาขุดเขาว่า
บ่
อืม
มันเลยตื่นเนาะ
อืมมันก็ตื่นมันก็ออกดี
เออ
เปิดจะเหมือนมือแล้วบ่ยามเฮ็ดเฮ็ด
อืม
น้ำบ่บกพ่อเฮ็ดสวน
จ้ะ
เลยพากันว่ากันเฮ็ด
ปีกายนี่ได้เงินใส่แน่เลยเนาะป้าเนาะ
ดูได้อยู่ปีกายก็ได้
อืม ปลูกใส่ขนาดปลูกใส่คู่สาซื่อๆ
ปลูกยอดบักบวบแน่บักพริกแน่ผักกาดแน่
อืม ออกมาเลี้ยงงัวนำ
มาเลี้ยงงัวน้ำเขาก็ ซื้อดีได้เขาว่าผัก ปลอดสารพิษ
รสชาติก็ดีเด้เนาะป้าเนาะ
อืมกินพิษกันอยู่กับเขาฉีดยา
อืม บ่เหม็นยาพี่น้อง
มัน
รสชาติก็ ดีกว่ากันเดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อนจะข้าว พามาเบิ่งทางคู่สา นี่พี่น้อง ตัวนี้เป็นผัก อันนั้นดอก กวางตุ้งพันดอก ผักกาดแน่ กาดขาว ผักกาดห่อแม่นบ่ป้านี่
แม่นกำลังปลูกกำลังสิใส่ฝุ่น
โอ้ นี่พี่น้องบักแตงแล้วก็เฮ็ดไว้ข้างหนึง
อืม
ก็เฮ็ดพอได้กินเนาะป้าเนาะ
ก็พอได้กิน
เออ ข้างก็แบบโบราณพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ใหม่หาเบิ่งยากแล้วซุมื้อเขาเอาแต่ตาข่ายจ้ะ มาเห็นสีเขียวๆจังซี่ก็มีความสุขเลยเนาะป้าเนาะ
แม่นอยู่ตัวละ
เออ ยามมื้อเช้าเห็นเราย่างกายหน้าเรือนมา ออกมาสวน
แต่ว่าไปไปหน้าไปหดผักนี่เขาหดให้แล้วก็สิเบิ่งมื้อแลงพุ่นละ
อืม อืม โอ้งาม เทิงโพนนี่ก็งามคือเก่าเนาะป้าเนาะ
แม่น
มีหอมแดงบ่
มันโพดมันก็เลยงาม
หอมแดง หอมแบง หอมเลยนำบ่ป้า
หอมแดงเบิด
หอมแดงเบิด
อืม
บักฮุ่งนี่คักแน่แฮงเนาะ
<laughs> วางหันหน้าดกแห้ง
ต้นมันแหมพี่น้อง หน่วยก็ใหญ่ก็ยาวแฮง
อืม
โอ้ย เออ เป็นตาอยากได้แนวเนาะ อืม สานี่มีปลาอยู่บ่ป้า
บ่มีดอกมีก็บ่หลายดอก
เอาน้ำบาดาลบ่มาใส่หรือว่า
บ่น้ำบ่ทันได้บก
โอ้ น้ำมันนั่นน่ะบ่
เขาเอาสายมานี่มันก็ไหลลงก็เลยเป็นป่อ
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อนจ้ะค่ะ
เออไปไปเบิ่ง
อืม จะแม่นเลาปลูกงามคัก ฝุ่นใส่ฝุ่นหยังป้านี่
ฝุ่นขี้งัวเฮานั่นล่ะ
ขี้งัวเจ้าของ
ท่านได้ใส่หยังอยู่เห็นบ่มันบ่มีฝุ่น
อ่อนซ้อนแต่หอมแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ใส่อิหยังนำหมู่ดอก
งามคักแฮงแปลงหนึ่งเราก็สิปลูกหลายอย่างหลายแนวคักเด้อ
อืมหม้องหนึ่งปลูกได้จักเท่าใดอย่างกินจักเท่าใดอย่าง
เทิงบักพริก อืมผักกาดหินแหน่ ผักชีหอมแหน่ ผักกาด
อืมผักขะแยะแน่
ในแปลงเดียวพี่น้องอ้อมไว้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ไผบ่มีพื้นที่ก็เป็นแนวทางได้เด้อจ้ะนี่
นั่น อืมแปลงแปลงหนึ่งได้กินจักเท่าใดอย่าง
พื้นที่เม็ดคูณเม็ดนี่ปลูกได้หลายอย่าง เทิงผักชีเทิงต้นหอมเทิงบักพริกเทิงผักกาด
กำลังสิงามผัก
ใส่พื้นที่ให้เกิดประโยชน์อีหลีจ้ะเดี๋ยวแวะเบิ่งข่าก่อน ข่าเป็นข่าหยังป้าข่าเหลืองบ่
บ่ข่าอันกินยอดมันธรรมดาเฮา
ข่าแดงเฮานี่บ่
เออข่าแดงเฮานั่นล่ะ
งามแฮงพี่น้องโพะขี้งัวใส่อย่างเดียวเนาะป้าเนาะ
เออ พ่วมใส่ขี้งัวยังวะ
บ่
เออกำลังสิใส่
โอ้ยปลูกงามแฮง ขึ้นอยู่กับการใส่ใจเด้เนาะเฮ็ดสวนเนาะแม่นบ่ป้า
แม่น
ถ้าอยู่กับมันนี่มันก็งามงามพี่น้องนี่
งามผัก นี่ดิตัวมาน้ำเจ้าก็กำลังสิงามนี่
สวนอยู่นานั่นบ่งามญ้อนหยังบ่งามญ้อนเพราะบ่ได้ไปหามันดุนะป้า
เอียงเขาโหดให้ละได้นี่
อืม
เขาโหดให้แล้ว มื้อแลงจังโหด โหดแหละเนาะ
อืม หดเปียกเบิดเลยนี่
หดเปียกบ่หดแต่นั้นนี่
เออ อ้าวอยากให้แม่ทิมฝากลูกหลานแหน่ เป็นตาเฮ็ดนำบ่แนวนี้ผู้ใดมีพื้นที่ว่างๆได้ลงทุนหลายบ่
เอออ้าวผู้ใดมีพื้นที่เออบ่บ่ได้ลงทุนหลายดอกลงแต่แห้งอันเฮ็ดแปลงมันนั่นล่ะ
อืม เออ
เฮ็ดหลุมผัก
จ้ะ
เฮ็ดแปลงผักเฮ็ดแปลงบักถั่ว
อืม
ก็พอได้กินได้อันอยากนี่ล่ะ
จ้ะ
เพราะอยู่ไร่อยู่นาเนาะมันก็
อืม
อยากเฮ็ดมันมีน้ำ
เออ
คันบ่มีน้ำก็บ่ได้เฮ็ดก็มาเฮ็ด
แม่น ลงทุนเจาะน้ำเบิดสี่พันเนาะป้าเนาะสี่พันห้า
เออ อืม สี่พันห้า ก็ได้ใช้ฮอดยามเฮา
ได้ใช้
อันข้าวเฮาบ่มีน้ำเฮาก็ได้เอาน้ำใส่ไว้
อืม
แช่ไว้ ก็เลยได้ลงทุนก็เลยได้มีน้ำมาเฮ็ดสวน
จ้ะ เด้อพี่น้อง ยังแข็งแรงคือเก่าจ้ะปีนี้ <laughs> เมื่อยก็เศร้าเนาะป้าเนาะ
คือเก่า แม่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังยากได้ล่ะ
กลางเว้นนี่ เออ
ผักกะไปเอาสุกเอาฝุ่นมาใส่แล้วก็แล้ว
อืม
เท่านั้น
เท่านั้น
หว่านยาทานั่งก็บ่สู้ได้ซื้อ
เออ
บ่เปลืองดอก
เออ
ฝุ่นก็ฝุ่นเจ้าของ
จ้ะ
มันก็พอได้กินงามแน่นะใส่ฝุ่นก็ได้
อืมใส่หลายๆเลยแม่นบ่ป้า
ใส่หลายเลยล่ะปะ
มันบ่เค็มเนาะ
ฝุ่นขี้งัวมันบ่สุกเข้มมันบ่ตาย
ใส่แบบ ตัวมันแห้งแล้วเนาะป้าเนาะ
อืม
บ่ได้หมักได้หยัง
อืมเอามาใส่เลยโลด
ใส่เลยพี่น้องโอ้บ่ได้ว่าเชื้อราเชื้อหยังเลย
บ่บ่มีเชื้อราเด้ <laughs> มันบ่แม่นเห็ด
อืม ดินก็ดีขึ้นเรื่อยเนาะ
ดินเฮาก็ถือฝุ่นเห็นบ่นี่เลยเอามานำเจ้านี่
เออ มันฟูเนาะตัวนี้หอมเลยแบ่งให้เรามาปลูกพี่น้องกำลังติด
เออหอมเลยอืม
ก็คลิปนี้ก็พามาเบิ่ง การใส่พื้นที่หลังฤดูเก็บเกี่ยวพี่น้องนี่
อืม
เราก็สิพอได้ใส่เดี๋ยวจังสิพามาเบิ่งยามมันเป็นหมากเป็นหน่วยเนาะป่าเนาะ
อืม แม่น
บักทั่วบักพริกเรา
ยามมันงาม
กะหล่ำดอก ขอบคุณแม่ทิมหลายๆจากคลิปนี้
อาจ้าอาจ้าสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้ะ เดี๋ยวจังสิพามาใหม่พี่น้อง
อยู่เย็นเป็นสุขคุณพระรักษา
จ้าจ้ะ แล้วอวยพรลูกหลานพร้อม
อืม
<laughs> ปีใหม่กะให้อยู่ดีไม่แห้งทุกคนเนาะป่าเนาะ
อืมปีใหม่ก็อยู่ดีมีแม่น
จ้า
อืม
ขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมจ้ะโอ้ยบ่ฮู้สุกหน่วยใหญ่
จ้า
คลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดีจ้า